มีคนนึงเขาโทรมาถามแม่ครูก็เลยคุยกันว่าเขาถามว่า เขาอะเข้าใจเรื่องสัจธรรมแต่ตอนนี้เขามีปัญหาก็คือ สติเขาอ่อนหรือความตั้งมั่นเขาไม่มากพอ เขาก็เลยถามแม่ครูว่า ขอคำแนะนำแม่ครูว่าเขาอะ จะอาศัยเครื่องล่อดีไหมเราบอกอาศัยเครื่องล่อได้แต่อาศัยเครื่องล่อเพื่อเห็นจิตเนาะ เครื่องล่อก็เป็นสิ่งปรุงแต่งอาศัยเพื่อเห็นจิตแต่กับดักเนี่ยของคนที่อาศัยเครื่องล่อเนี่ย มันจะไปอยู่ที่ความสงบ
อืมค่ะ
มันจะไม่เห็นจิตแล้วมันก็พยายามจะทำสติอยู่ตลอดเวลาเพื่อมีสติรู้เท่าทันรู้เท่าทันแล้วมันจะลืมสัจธรรมไปเลย
ค่ะ อืม <chuckles>
ถูกไหม
ค่ะ
แต่ทีนี้แม่ครูก็เลยชี้เขาเห็นว่าเอาอย่างนี้ จริงๆอ่ะพระเจ้าสอนให้เรารู้ว่าทุกควรกำหนดรู้
ค่ะ
สมุทัยควรละตอนนี้สมุทัยมันเกิดขึ้นคือ มันอยากมีสติหรือรู้เท่าทันในขณะปัจจุบันเนี้ยไปเพื่อใคร
เพื่อตัวเอง
เพื่อตัวเองตรงนี้เป็นสมุทัยใช่ไหมถ้ารู้สมุทัยตรงเนี้ย
ใช่
ทุกดับไหมเป็นนิโรธไหม
ดับเลย
เป็นนิโรธไหมเป็นนิโรธนั่นคือเป็นมรรค
ค่ะ ค่ะ
นั่นคือมรรคเกิดขึ้นถูกไหม
อืม
ถ้ามรรคเกิดขึ้นเนี่ยมันก็สามารถที่จะตกกระแสเป็นโสดาบันได้
อืม
แต่ถ้าเรามีสติเอาตัวเราไปทำอยู่ตลอดเวลาแต่ไม่เห็นจิตหรือไม่เห็นสมุทัยแม้ในขณะเดียวเลยมรรคจะถูกเจริญไหม
ไม่
มรรคก็ไม่ถูกเจริญ ใช่ไหม มรรคก็ไม่ถูกเจริญเมื่อมรรคไม่ถูกเจริญจะตกกระแสได้ไหม จะเข้าสู่หนทางพ้นทุกข์ได้ไหมเหมือนมันคนละทางเลยเนาะ
ค่ะ
ถูกไหมเหมือนจะคนละทางเลย ทีนี้ก็เลยถามเขาก็เลยบอกว่าสติเขาอ่อน แต่สติของพระเจ้าอ่ะไม่ใช่การทำ
ค่ะ
สติของเจ้าคือรู้ในขณะปัจจุบัน
อืม
แต่ถ้ามันหลงไปอย่างเมื่อกี้หลงไปแม่ครูชี้ให้แล้วก็รู้กลับมาถ้ารู้เองไม่ได้อะคุยกับครูบาอาจารย์ชี้ให้รู้แล้วก็คือกลับมา
กลับมาแล้ว
ก็อาศัยเรียนรู้จากความหลงอ๋ออย่างนี้เรียกว่าสมุทัย
อืม
อย่างนี้เรียกว่าเป็นเหตุแห่งทุกข์ดับตัณหาไหม
ดับ
ดับตัณหาเมื่อดับตัณหา กิเลสตัณหาอวิชชาดับไหม
ดับเลย
ถูกดับเราต้องไปดับอะไรมันไหม
ไม่
ไม่ต้องไปดับอะไรมันถ้ารู้ว่าสมุทัยทั้งหมดเนี่ย ที่มันคิดพูดกระทำทั้งหมดมันเป็นแค่สังขารปรุงแต่ง
ค่ะ
ไม่มีใครไหลตาม
ค่ะ
ไม่มีใครผลักไส
อืม
ถูกไหมแต่ถ้าไหลตามไปแล้วก็เลิก เห็นว่าในสิ่งที่ไหลตามเนี่ยก็เป็นอาการของสังขารเป็นจิตอวิชชาเหมือนกันก็กลับมามีสติในขณะปัจจุบันตรงนี้ก็เป็นมรรคอีก
อืม ค่ะ
นั้นเราต้องแยกให้ออกว่า คำว่ารู้จริงๆคำว่าสติจริงๆของพระพุทธเจ้าเนี่ย กายเคลื่อนไหวก็รู้ ลมหายใจเข้าก็รู้ลมหายใจออกก็รู้ถูกไหม
ค่ะ
เวทนาเป็นอย่างไรก็รู้ว่าเวทนาเป็นอย่างนั้นจิตเป็นอย่างไรก็รู้ว่าจิตเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
จิตมีราคะก็รู้ถ้าไม่รู้จะไม่สอนว่า
อืม
ให้กลบทุกข์ไว้นะ
ให้ละ <chuckles>
ให้เปลี่ยนทุกข์มาเป็นสุขนะ
อืม
ให้คิดที่จะหาวิธีการแก้ไขยังไงกับมันเพื่อนไม่ได้บอก
ค่ะ
สติปัฏฐานนะพูดถึงสติปัฏฐานพระเจ้าบอกว่ารู้
ค่ะ
นั้นสติจริงๆของพระพุทธองค์คือรู้ไม่ใช่ทำ
อืม
แต่เมื่อไรที่เราแปลค่าสติเป็นธรรมจะทำให้ดีขึ้นนั่นคือโลภแล้วนะ
อืม
อยากมีสติมากขึ้นเพื่อเราจะพ้นทุกข์ ถูกไหมอยากมีสติมากขึ้น เพราะว่ามันไม่ทันในขณะปัจจุบันจริงๆ แต่ถามว่าเรื่องที่เขากำลังพูดมันจบไปแล้ว ถูกไหม
อืม
หน้าที่ของเขาก็คือการเจริญสติรู้ในขณะปัจจุบันหลงก็ไม่เป็นไรก็กลับมารู้ใหม่
ค่ะ
อาศัยหลงเปลี่ยนหลงเป็นรู้เปลี่ยนหลงเป็นรู้
ค่ะ
คือ ถ้าเส้นทางมันไม่ชัดเจนต่อให้เรายืนเดินนั่งนอนขยันทำ
อืม
ไปมากเท่าไหร่ก็ไม่ใช่สัมมาทิฏฐิไม่อยู่ในเส้นทางเพราะเส้นทางนี้ต้อง ขยันรู้ ไม่ได้ขยันทำ
อืม
เพียรจริงๆคือขยันรู้รู้ในสิ่งที่ปรากฏ
ค่ะ
สังเกตเวลาความทุกข์เกิดขึ้นเราทำไง สมมติว่าความทุกข์เกิดขึ้น เราแค่พูดว่าอ๋อตอนนี้มีความทุกข์เกิดขึ้นแล้วนะ เชื่อไหมว่าถ้าทุกข์เกิดขึ้น เราแค่พูดว่าขณะนี้ในใจเรามีความทุกข์เกิดขึ้นแล้ว เราได้ตกไปเป็นผู้ทุกข์ไปแล้ว ตรงนี้เข้าใจไหม ได้ตกไปเป็นผู้ทุกข์เข้าไปแล้วเพราะว่ามันไม่รู้ละ
อืม อืม
มันไม่รู้แล้วนะ มันคิด
มันไหลเข้าไปตรงนั้นแล้ว
ว่ารู้แล้วแล้วเข้าไปเป็นยัง
เป็นแล้ว
ว่าฮะ เพราะว่าถ้ารู้ใจเอกมันมันก็จะจบ
อืม
บางทีเราก็หาวิธีกลบเกลื่อนทำยังไงวะ ที่จะไม่ทุกข์ ทำยังไงถึงจะดับทุกข์อันนี้ได้หาวิธีดับไฟบางทีก็เปลี่ยนอารมณ์ ก็จะเปลี่ยนอารมณ์ไหมไปทำงานดีกว่า ไปฟังเพลงดีกว่าไปอ่านหนังสือดีกว่า จริงๆอ่ะประตูแห่งความเป็นอมตะจริงๆเดินเข้าไปอย่างสง่างามนะ เผชิญกับความคับแค้นใจเผชิญกับความบีบคั้นเผชิญกับความทุกข์
อืม
เผชิญกับไฟที่มันกำลังสุม ที่มันกำลังแสดงอาการว่าเหมือนสภาพว่าเราทุกข์แต่เป็นสภาพทุกข์ ถ้าใครกล้าเผชิญกับความทุกข์แล้วเดินเข้าไปจริงๆนั่นแหละประตูแห่งพระนิพพาน
อืม
อยู่นะตรงนั้น นั่นทุกข์น่ะ โคตรเป็นของประเสริฐเลย ทุกข์เป็นบรมครู แต่พอเราบรมครูเกิดขึ้นทำไงเราหนีครูนักเรียนหนีครูไม่อยากพบครู
อืม
ไม่อยากพ้นทุกข์ไม่อยากพบทุกข์แล้วจะพ้นทุกข์ไหม ไม่อยากเรียนหนังสือกับครูแล้วจะจบไหม
อืม
ก็ไม่จบ ถูกไหม เราก็หาอะไรมากบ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 ไปเรื่อยๆแสร้งเป็นคนดีมากฉันไม่อยากเป็นคนอย่างนั้นฉันไม่อยากเป็นคนอย่างนี้
อืม
ถูกไหมก็สร้าง ตัวตนขึ้นมาอีก นะสร้างตัวตนขึ้นทั้งที่มันเป็นสภาพทุกข์ มันคือการทำงานของขันธ์ห้าที่สืบเนื่องต่อกันเป็นสายๆพร้อมได้รู้ความจริงแบบนี้แต่ความจริงปรากฏอยู่ในทุกขณะไหม ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรก็เปลี่ยนความรู้ตรงนั้นเป็นแค่สัมมาทิฏฐิก่อนเปลี่ยนความเห็นให้ถูกต้องก่อนแล้วก็มาเห็นด้วยญาณปัญญาอีกทีหนึ่งถูกไหมมาเห็นความเป็นจริงด้วยตาในไม่ใช่ตานอกแล้วนะ
อืม ค่ะ
อีกทีหนึ่งโดยการเห็นซ้ำเห็นซ้ำเห็นซ้ำถ้าเราเข้าใจในเส้นทางนี้เนี่ย
อืม
มันไม่มีอะไร ที่จะต้องทำนอกจาก อะไรนอกจากรู้ ถูกไหม เมื่อไหร่ที่มันเปลี่ยนเป็นการกระทำถ้าใครจับจุดตรงนี้ถูกนะ มันไม่รู้ละมันจะทำเป็นสมุทัยยัง
เป็นแล้ว
เมื่อรู้ว่ามันสมุทัยมันถูกละยัง
ถูกลาแล้ว
มันถูกละแล้วถูกไหม ตอนที่มันเป็นสมุทัยเป็นผู้ทุกข์ยัง
เป็นแล้ว
มันเป็นผู้ทุกข์ไปแล้วแต่เมื่อไหร่ที่เห็นมันเป็นสมุทัยเป็นนิโรธยัง
เป็นแล้ว
มันเป็นมรรคยังมันเป็นมรรคแล้ว
เป็นค่ะ
ถูกไหมเนี่ยมันต้องสติปัญญาต้องฉับไวฉับไวฉับไวแต่ตอนแรกมันก็ไม่ได้ฉับไวหรอกเพราะมันอยู่ในขั้นการฝึก แต่มันต้องแม่นยำอ่ะแม่ครูรู้ว่า เหมือนในช่างที่ยิงธนูอ่ะเราซ้อมบ่อยๆซ้อมบ่อยๆเรารู้เลยเป้ามันอยู่ตรงเนี้ยเป้ามันไม่เปลี่ยนไปอยู่ตรงไหนเลยอ่ะแล้วยิงเป้าเดียวเป้าเดียวเป้าเดียวไปเลยให้มันเข้าเป้าฝึกยิงที่เดียวที่เดียวจุดเดียวให้มันช่ำชอนช่ำชอนเหมือนในขังธนูยิงในแม่นยิงแม่นยิงธนูยิงเท่าไหร่ก็ตรงเป๊ะยิงเท่าไหร่ก็ตรงเป๊ะ
ค่ะ
ยิงเท่าไหร่ก็รู้สมุทัยยิงเท่าไหร่ก็เห็นสมุทัยยิงเมื่อไหร่ทุกข์ก็กำหนดรู้
ค่ะ
ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา เนี่ย ถ้าจิตมันเป็นสมาธิแบบนี้นะมีความตั้งมั่นอย่างนี้นะยิงธนูแม่นอย่างนี้นะ มันไม่มีผู้ทุกข์
อืม
มันมีแต่แค่สภาพทุกข์แค่นั้นเอง
ค่ะ
แม่ครูเขาว่ามัน ไม่ยาก มันยากไหม มันไม่ได้ยากถูกไหมล่ะ
ค่ะ
แล้วก็ ถ้าพลาดแล้วนะจบแล้วจบเลย มันก็อนุสัยอีกแหละอนุสัยของความเคยชินอวิชชาคือชอบเลียซาก
อืม
ไม่จบแต่ต้องหาอะไรก่อนหาคนผิด
<chuckles>
ใช่ไหม อันนี้คือแบบ เวลาที่มันยึดถือเป็นตัวตนมันต้องหาคนผิดคนถูกต้องเลียซากแต่เราก็รู้ว่าอันนี้มันก็เป็นแค่ ผลประโยชน์ของอวิชชาหรือผลพลอยได้ของอวิชชาที่มันติดจิตมาแต่ไม่มีใครติดจิตนะ
ค่ะ
ไม่มีใครในจิตและไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาด้วย
ค่ะ
ถูกไหมมันก็เป็นแค่อาการของสังขารปรุงแต่งแค่นั้น
อืม
นั่นในสิ่งที่สะสมมาด้วยความไม่รู้เนี่ยไม่อยากคำว่าใช้คนการสืบเนื่องต่อกันเป็นสายๆของขันธ์ห้าเนี่ย ในการสะสม ในแต่ละขณะจิตก็ไม่เหมือนกัน แต่มันเหมือนกัน ตรงที่มันเป็นสังขารปรุงแต่งหมด
อืม
เป็นการทำงานของขันธ์ห้าทั้งหมด ถูกไหมไม่ว่าจะยากจะง่ายจะมีนิสัยอย่างไรอย่างนั้นก็นิสัยก็ทำงานขันธ์งานทำงานของขันธ์ห้าไหม นิสัยก็เป็นรูปนามเกิดดับไหมเป็นรูปนามเกิด
อืม เป็น
สิ่งแบบนี้ความรู้อันยิ่งอย่างนี้ปัญญาอันยิ่งอย่างนี้อย่าให้หาย ไปจากใจอ่ะ
ค่ะ
มันต้องเป็นพื้นฐานของใจอ่ะ เป็นพื้นฐานของใจเลยว่าสิ่งนี้เป็นอันดับแรก
อืม
และมันตกผลึก ทั้งโลกธาตุน่ะมีแต่สิ่งนี้สิ่งเดียวอ่ะมีแต่สังขารเท่านั้นที่เกิดดับเกิดเองดับเองอยู่ในใจ เมื่อไหร่ที่มันก่อตัวตนขึ้นมาก็ต้องรู้เป็นสมุทัย ถูกไหมรู้เป็นสมุทัยมันก็ละเอง
อืม อืม
ก็จบ แล้วก็รู้ให้ไวอย่างนี้แหละ นี่แหละ คือทางเดินที่พวกเราต้องเดินจริงๆโดยที่ไม่มีผู้ทางแต่เมื่อไหร่ เจอผู้เดินทางเมื่อไหร่ ก็ไม่ยากไม่ต้องฆ่าพบผู้รู้ไม่ต้องฆ่าผู้รู้แต่พอเราไปอ่านว่าพบผู้รู้ฆ่าผู้รู้เราก็หาวิธีฆ่าการฆ่าคือการรู้ว่า ผู้รู้นั้น ก็เป็นเพียงแค่สังขารปรุงแต่งมิใช่ตัวตนนั่นแหละพบผู้รู้ฆ่าผู้รู้
สังขาร อืม ค่ะ
สาธุ